สวัสดีครับคือ LINE Rangers ช่วงบ่นทั่วๆไปจากกบเขียว5ดาวทำไม รับขนนกพอดีแหละ อ่ะเป็นเดี๋ยวก็เล่นไปด้วยแล้วก็ พูดไปด้วยบ่นไปด้วยครับเฮ้ยเพิ่งมาเสียงจะหายอีกอะ หายไปนานหรือเปล่าเนี่ยน่าจะหลายวันนะ ส่วนใหญ่ไปไหนก็ อย่างที่ว่าจะย้ายบ้านแต่ก็ ยังมีอย่างอื่นอีกมากมาย รู้สึกจะเฮ้อบ่อย คือแบบสมองใช้ไปในหลายๆเรื่องครับก็เลยแบบ พยายามไม่ทำคลิปอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวมันจะช็อตไป ไม่มีประเด็นในวันนี้ก็บ่นอย่างเดียวแหละ มีวันกบแดงแจก8ดาวด้วยนี่ใช่ไหมใครโชคดีได้ลงแล้วโชคดีมากๆจับได้ก็ ยินดีด้วยครับจะมีคนจับได้แหละพี่ว่ามันไม่ให้ง่ายๆขนาดนั้นหรอก เขาเรียกอะไรสุภาษิตหรือเปล่า เคาะกะลาให้หมาดีใจ <laughs> เราเห็นงั้นเราก็ท้อนะคือก็ให้โอกาสแต่มันจับไม่ได้นี่หว่า ก็ไม่ได้ก็ไม่ได้ไม่ได้ก็ไม่เอาเหมือนเดิม The Wizard's Maze Cube อีก9ชั่วโมงครับ นี่ก็เหมือนกันครับมีให้เล่น ที่ว่ายากไปแรกๆพี่ไม่ยอมลงก็ตอนนี้ก็ สู้ได้แล้ว จัดทีมก็อย่างที่เห็นนะ เอาตัวพวก ตีเร็ว กดแรกก่อนก็ได้ครับจะได้คล่อง พอกดเสร็จแรกขึ้นมานิดนึงกดโล่ส่งเพื่อนแล้วก็ลุยครับ กระตุกนิดหน่อย ใช้พวกมี skill late อะ skill กระตุ้นอะไรนั่นน่ะ รีบตีป้อมแตกให้แตกเร็วๆครับ เนี่ย มันจะติด stun นิดนึงตัวใหม่มาค่อยกดแช่ ประมาณนี้ก็ได้ แค่นี้ก็น่าจะง่ายแล้วมีจังหวะก็ปั๊มแซลี่ด้วย เผื่อจะได้ยิงทันทีเลยครับ พอน้ำแข็งหายก็ยิงเลย ทีมตีเร็วมันก็ดีนะ แต่อีกทีมมันก็ต้องแน่นด้วยครับไม่งั้นก็อาจจะชนไม่อยู่ หรือไม่ก็อีกทีมก็ใส่ตัวโล่มาก็ได้ ก็เรากดโล่ก่อนใช่ไหมพอกดน้ำแข็งที่หลังก็ ช่วงนั้นถ้าเราตีทันก็น่าจะได้อยู่ ก็จะติดโล่ติดอะไรได้อยู่แล้วก็ใส่พวกตัว slow มาเสริมก็ได้ ตัว slow ตัว stun เท่าที่มีก็เบรกเกมไป แต่ตัว top เราก็ต้องมีบ้างแหละนะ เอาครับผ่านแล้วประมาณเนี้ย ก็ไม่ได้มาบ่นเรื่องนี้นะ <laughs> นี่ปกติ รายงานสถานการณ์อีกชาแนลแล้วกัน คลิกเนี่ยก็อย่างเงี้ยก็ไม่รู้จะเล่นไปทำไม <laughs> มันไม่ได้สักทีนี่นะ ผมเซฟจอนี้ด้วยทำปกแป๊บพอรู้ว่าคงจะจับไม่ได้ อย่างแน่นอนก็ มันก็น่าเบื่อนะคือแบบ เบื่อเลยล่ะ ก็เล่นประมาณ20ตาเนี่ยมาก็เกือบ10วันแล้ว ก็ไม่เห็นมาให้สักตัวเลยมันก็น่าเกลียดเกินไง คือก็ให้กันบ้างก็ได้ไง จะงกไปไหนแบบ เคยพูดอยู่นี่ถ้าคนเขาเลิกเล่นแล้วคุณจะ ขายของให้ใคร <laughs> พากลับครับแขกเขาตี คือถ้าคนเขาเลิกติดตามเขาเลิกอะไรกันแล้วมันไม่มีประโยชน์เลยนะถ้าจะมาแจกตอนนั้นอะ กระตุกครับ ไม่เป็นไรพอได้อยู่ ยิงเลยดีกว่า บูปาโลนี่ก็ท่าทางจะไปไม่รอดเหมือนกันนะ เกมใหม่เขานี่ คือมันก็แนวเดียวกับ LINE Rangers ครับ แต่อย่างที่ว่านั่นแหละก็คือ ของดีไม่ออกให้ไง ให้แต่ตัวแบบ กากอะตัวขั้นกากมาให้อะ เหมือนเล่น LINE Rangers เนี่ย drop ให้แต่ตัวแจกฟรี6ดาวทั้งทีก็ตัวแบบมีแจกฟรีอะ ตัวแจกฟรีก็ไม่แจกเลยนะ <laughs> มันก็เลยถ้าทางจะไปไม่รอด ผมก็ไม่ได้ตัวท็อปเลยนะ ตัวใหม่มานี่ไม่หวังเลยกับบูปาโลนะ อีกเกมอะไรคุกกี้รันก็เหมือนกัน ก็คงจะเล่นกันน้อยลงแล้วล่ะมั้ง ก็อย่างที่ว่าเหมือนกัน ออกสมบัติใหม่ป่ะพี่ก็อยากได้มากเลยผมอยากได้มากเลย ทุกครั้งแหละออกของใหม่มาเฮ้ยพอได้ว่าเจ๋งเว้ย แต่เปิดไปนี่ ของเก่าเพียบ ของตกรุ่นน่ะคือแบบไม่อยากได้แล้วอะ เป็นของที่เคยอยากได้อยู่เมื่อ3เดือนก่อนอะไรประมาณเนี้ย ตอนนี้ไม่อยากได้แล้ว แจกมาทำไมอะไรประมาณเนี้ย ผมก็ว่าบ้าบอว่ะงกขนาดนี้ก็ ลากันดีกว่าไม่อยู่ด้วยละ กดผิดครับ ก็พูดไปเล่นไปด้วยก็ประมาณนี้ตายหมดเลย สงสัยจะแพ้ ด่านนี้ก็มีอย่างนี้เหมือนกันนะ คือถ้าเราพลาดนิดนึงอ่ะ สเต็ปมันจะเสียครับ คือตัวชนต้องไม่ให้ขาด แต่ตี3ป้อมได้ก็ไม่น่ายากแล้วล่ะ พอสู้กับไอ้ตัวพวกเนี้ยแล้วไงก็ มันใช้ skill สู้ได้ไง ชนไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยได้อยู่ แต่ตัวบอสไอ้ตัวอีเวนต์นี่มันก็ออกมาเยอะเหลือเกิน ไม่จบสักที แต่แผงหลังเราน่าจะเยอะพอแล้วครับ โอเค อย่างหลังเยอะก็ตีโต้ได้ละ คุกกี้รันปัญหาอยู่ที่ไหนอีกนะ ตีบวก คือมันต้องใช้เงินล้านนะ พี่ก็เล่นน้อยลงไง ใครจะไปหาเงินล้านมาตีบวกได้ล่ะ ก็ต้องยอมครับ ไม่ไหวก็ต้องยอม ก็หยุดเล่นไป เล่นน้อยลง อีกอันก็อะไรรับพรป่ะ ไอเลขอะไร อีโวอะไรนั่นน่ะ อีโวสมบัติ เราอยากติดฟุ้งฟิ้งไง มันก็ควรจะติดไง จ่ายต้องเยอะนะ 99 เหรียญ ไอ้ 99 เพชรเม็ดอะไรนะ แต่ไม่ติดมีทีก็ช็อก เปอร์เซ็นต์มันก็ค่อนข้างต่ำด้วย ก็พอดีกว่าเจอกัน เล่นไม่เพลินแล้วไง เราไม่ห่วงเราทำคะแนนแข่งเพื่อนไม่สนด้วยซ้ำ เราอยากเล่นเพลินๆไง อยากได้ไอเทมใหม่ๆ อยากโชว์คะแนนเราดีขึ้นไหมนะ ประมาณเนี้ย แต่ก็ยากเหลือเกินแค่เล่นธรรมดานี้นะ ก็เลยไม่ไหวครับ ยอม เอาไปเลย เชิญคุณเล่นกับคนท็อปๆแล้วกัน อะไรประมาณเนี้ย งอนนะไง ไม่ไหว ตามไม่ทัน ส่วน LINE Rangers ก็เท่าที่เห็นนะครับ ก็ไม่ค่อยแจกเลย 7 ดาวนั้นได้ก็ดีอยู่ แต่ 8 ดาวนั่นนะเก่งอยู่ แต่เราก็อยากได้ 8 ดาว master สักตัวนะ ซึ่งถ้าเก็บเองผมไม่รู้ว่าอีกกี่ปีอะ <laughs> สิ้นปีนี้จะได้หรือเปล่า master สักตัวเนี่ย รอบนี้ก็กะเสียตังค์เติมอยู่นะ ก็อย่างที่ว่านี่แหละก็คือเติมแล้วมันไม่เข้าไง ระบบมัน process อยู่อะกดไปแล้วนะครับ ระบบมันคำนวณอยู่ว่า จะเอาไง <laughs> ขบวนการมันไม่สำเร็จไงรอสักพักแล้วมันก็ไม่สำเร็จก็ต้องถอยอะลอง 2-3 รอบด้วย กลัวมากเลยกลัวมันแบบ กลายเป็นเติมเกม3รอบนี่ จุกเลยนะเอาเงินมาลงกับเกมเยอะเกินถ้าเป็นแบบนั้นอะ ก็โชคดีครับไม่ติดสักรอบเช็คเงินในธนาคารแล้วก็ยังเท่าเดิม ก็โอเคดีใจกับตัวเองด้วยไม่เสียตังค์ แต่ฉลองคงรักษาสัญญาแหละแต่อาจจะช้าอีกหน่อยนึง อาจจะต้นเดือนหน้าหรือต้นเดือนนู้นไปอีกเดือน ก็ เป้าใหม่อะไรอะ ซื้อคอมมั้งอยู่ว่าจะเอา i5 หรือ i7 ดี ญาติมีเงินไงยืม <laughs> แล้วผ่อนเอา คงคิดดอกเบี้ยไม่แพงหรอก คือถ้าจะไปกู้ธนาคารอะไรอย่างนี้มัน ก็เสียดอกเยอะใช่ปะ ที่สำคัญจะกู้ไม่ได้ด้วย คลิก ยืมญาติเนี่ยชัวร์ครับเงินอยู่ในพื้นที่ เรือล่มในหนอง ทองจะไปไหนสุภาษิตเก่าไหม ก็คิดอยู่ครับ ทำไมต้องคิดอะไรเยอะใช่ปะ ตัวท็อปสุดก็ i7 ตัว ที่ พอใช้ตอนนี้ก็ i5 สำหรับผมและ i5 ตอนนี้น่าจะ ครอบคลุมทุกการใช้งานของผมแล้ว ก็เลยค่อนข้างจะสับสนนิดหน่อยถ้า จะซื้อให้มันแพงกว่านั้นทำไม พอเข้าใจไหมเอ่ย โหทีเดียวกวาดเกลี้ยงครับ คือซื้อ i5 นี่สักทุนสัก 25,000 น่าจะพอ ครบเซ็ตจอก็ใช้ของเก่าไปก่อนครับ ผมรุ่นประหยัดอยู่แล้วจอรุ่นแรกยังมีเลย มันไม่เสียว่าดี จะเรียกมันก็ไม่เรียกว่างกนะของมันยังใช้ได้นี่ ซื้อ i7 นี่น่าจะครอบคลุมทุกอย่างแต่งบอาจจะต้องสักประมาณ 35,000 โอ้ 35,000 เลยนะ น้องเอ้ย มันมหาศาลกันนะ 35,000 ทำอะไรได้บ้าง กินอย่างประหยัดเนี่ยอยู่ได้เป็นปีเหมือนกันนะ 35,000 เนี่ย ตีถ้าเดือนละ 3,000 เดือนละ 3,000 แค่กินนะ วันละมื้อละ50กินแค่วันละ2มื้อ ค่าอย่างอื่นไม่เกี่ยวอยู่ได้เหมือนกันนะ แต่ก็จะมาทำประมาณนี้แล้วนะครับ ทำชาแนลตัดต่ออะไรพวกนี้ ก็จำเป็นให้มันดีขึ้นแหละ เพราะเครื่องนี้ก็ โอ้โห 5 ปีแล้ว นานหรือยัง 5 ปี เล่นได้ไหมก็จะเป็นเครื่องสำรองครับ ตัวนี้มันก็มีเครื่องสำรองของมันเหมือนกันนะ เครื่องสำรองของมันก็สเปคซื้อมาเท่าไหร่นะ รวมหมดแล้วไม่น่าจะถึง 5,000 <laughs> ไม่รวมจอนะ จอนี้เขาก็รวมก็ได้ก็จอก็ใช้ของเก่าอีก ของเก่าของฟรีครับ จอมันไม่เสียเขามาเล่นจอแบนเราก็ยังสามารถทนใช้จอตู้กลมๆได้อยู่ เป็นคนที่แบบใช้ของคุ้มค่ามากสมาธิแป๊บหนึ่ง เครื่องสำรองยังไม่เปิดเลยยังเสียดายตังค์อยู่เลย ก็ซื้อมาให้คนที่บ้านเขาใช้นั่นแหละ อุปการีนั่นแหละ คือเขาสนใจตรงนี้บ้างไงก็เราอยากเขาอยากให้เขาสนไง ตอนนี้ก็ไปใช้มือถือกันแล้ว Smartphone แล้ว <laughs> ก้าวข้ามไปขั้นใช่เลย <laughs> ก็เลยปล่อยทิ้งไปเลย ก็จะปล่อยให้บุพการีอีกท่านไป ก็ไม่เอาอีก ของมีเจ้าของไง พวกแกเอาไปแกทำเสียแน่นอน แกเอาไปสนแน่นอน แต่ก็ยังมีพวกของโละอยู่นะ ก็อย่ามาถามขอนะ เพราะน้องเอาไปน้องก็เล่นเกมไม่ได้หรอกครับ พิมพ์งานยังกระตุกเลย <laughs> เล่นเน็ตนี่อย่าหวังครับเอาละ ใช้ 20 นาทีไม่เอายาวแล้วกันนะ มาแค่ให้หายคิดถึง คิดถึงไหมนะ ผมมาเหงาเหมือนกัน จัดก็ยังไม่จัดของเลย ก็ยืดประมาณเดือน2เดือน ไม่รีบ กดช้าไปหน่อยไป เละเป็นแถบเลยครับ ตีป้อมนี้ไม่แตก ทำไมมันแหลมมาลึกจัง ยิงเมเทโอแล้วล่ะ ต้องยิงละ ไม่ครับ ทำคลิปแล้วนะ ออกเย็นนี้แหละ อีกชาแนลนะ แต่น่าจะมีแค่2ตอนครับ เพราะ มันเป็นการบันทึกครั้งเก่า เคยเล่นเมื่อนานมาแล้ว ก็ประมาณ 11 เดือนที่แล้วอะครับ เล่นเมื่อตอนนั้น ทำไมมันดื้อจังวะไอ้พวกนี้ เพราะบอสมันยังไม่ตายใช่ไหม ก็พอเล่นได้นะตอนนั้นอะ แต่สักพักก็เบื่อครับ มันเหงาไง เกมมันแบบ โลกกว้างอะ แต่ไม่มีใครเลยอะ นี่อยู่ไม่ได้นะ NPC ก็พูดไม่รู้เรื่องไง NPC มันพูดอะไร อ๋อ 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 มันพูดไม่รู้เรื่อง พี่อยู่กับคน ตัวละครแบบนั้นไม่ได้ ถ้าทำเป็นแบบมันมีมอดไอ้นั่นใช่ไหม มอด ที่มันสร้างบ้านเองได้อะ มี NPC ที่แบบเป็นการเป็นงานอะ พอที่จะสร้างของอะไรขึ้นมาเองได้ ถ้าได้แบบนั้นก็โอเค เราสั่งงานเราไปหาของให้เขา ขุดแร่อะไรเงี้ย ยังพอเป็นสังคม แต่ NPC ที่เดินไปเดินมาอย่างเดียวไว้แลกของนี้ก็ไม่เอาอะ เหงา โอ้ 7 ดาวก็ไม่ให้ สักที มาอีกสัก2ตาครับ ตอนนี้ก็ใช้สมองไปกับไอ้นั่นอีกมั้ง This War of Mine นี่ก็ยังไม่ได้อัดเพิ่ม อีกอันลืมแล้ว XCOM Enemy Unknown อันนี้เกมนี้เกมเก่านะ เก่าด้วยถูกด้วยนะ ไปลองเล่นกันได้ หาซื้อตอนมันลดราคาก็ได้ครับ Turn Based Strategy แต่ก็บันทึกจนจบไปแล้วล่ะ 40 กว่าตอน มาราธอนเลย เล่นเสร็จก็ปวดหัวเลยครับ ตัดจบด้วยนะครับ พอจะไปเล่นภาคเสริม Enemy Within เราได้พื้นฐานภาคแรกแล้วไง ไปเล่นภาคเสริมมันยากกว่าเดิมอีก โอ้โห แม่งมีตัวล่องหน ธรรมดาผมจะเอา sniper อยู่หลังๆไง แล้วเพื่อนก็ไปลุยไปชี้เป้า แล้วก็ค่อยเอา sniper ส่อง เจอตัวล่องหนมันดัก ดูดคอ ก็เลยต้องเอาเพื่อนคนหนึ่งมาช่วยคุ้มกันอีก คนเดียวไม่พอต้องสองด้วย ไม่งั้นยิงทีเดียวไม่ตายอีก ก็ดิหลากหลายดิ ตอนนี้ก็ ตัดต่ออยู่ครับ มันก็เหมือนเวรกรรมเหมือนกันนะ แทนที่จะได้เล่นเกมแบบสบายๆ ต้องมาคอยแบบตัดต่อให้ทุกท่านได้ดูด้วย มันกลายเรื่องดีดีหรือไม่ดีวะเนี่ย แล้วส่วนใหญ่จะออกแนวบ้าๆหน่อยครับ ก็คือจะพยายามไม่เห็นทุกขั้นตอนอะไรไงไม่อยากให้ข้ามไง แบบทุกวินาทีไง เหมือนเราตามใครสักคนใช่ป่ะ ตาม channel เขาอะ เขาเล่นเกมอะไรเราก็อยากรู้เว้ยเขาจะเล่นยังไงวะเขาจะทำยังไงต่อ พี่ก็มีความรู้สึกแบบนั้นนะสำหรับคนที่เขาทำ channel คนอื่นๆอะ ที่พี่ติดตามอะ เขาเจอตัวนี้เขาสู้ยังไงวะ เจอตัวนี้เขาจัดการได้ไงเอ้ยทำไมเขาคิดแบบนั้นทำไมเขาทำแบบนั้น อยากรู้ทั้งหมดเลยไง พี่ก็เลยคิดว่า น้องๆอาจจะอยากรู้ แต่คนเล่นเกมแนวเดียวกันเกมเดียวกันเนี่ยอาจจะอยากรู้ว่าเราเล่นแบบไหน ก็เลยพยายามอัดทุกวินาทีให้ดูครับ ซึ่งบางทีผมก็คิดว่าอาจจะมากเกินไป ก็ไปปรับเปลี่ยนดีกว่า ผมไม่งั้นเรา คลิปมันจะยาวเฟ้ยเลย ถ้า หนักสุดรอบนี้อัดไป 5 ชั่วโมง 45 นาที 20 วินาที รวดเดียวกับ XCOM Enemy Unknown โอ้โห ทำไปได้ ยังตัดต่อไม่เสร็จเลยนะคลิปเนี้ย แต่เลยครึ่งทางแล้วครับ แต่ก็ยังเหลืออีก โอ้โห พลิกกระดาษมาเพียบเลย ฝึกไว้นะ นิสัยชอบจดของอะไรพวกเนี้ย จะได้แบบ เคยชิน จำไม่หมดก็จดเอาไว้ พอเข้าใจคำนี้นะ จริงนะ ฝึกเป็นนิสัยดีกว่า เพราะเดี๋ยวน้องก็ต้องแก่ครับ เชื่อเลย ยังไงก็ต้องแก่ขึ้น สมองมันก็ไม่ได้ปริ๊ดปราดเหมือนเดิม เหมือนตอนเด็กๆแน่นอน จะมีหลายๆเรื่องที่น้องจำไม่ได้ ดีสุดครับ ไดอารี่ครับ ชอบเขียนไดอารี่กันหรือเปล่า หรือเคยเขียนกันบ้างหรือเปล่า ถ้าเขียนได้ก็โอเคนะ ก็ยินดีด้วยนะ อยากให้เขียนจริงๆแหละ ฝึกการเขียนไงครับ สำคัญนะ แต่พี่ก็ไม่ทำแล้วนะ <laughs> แนะนำ โอ้ยมันทะลุมาเร็วจัง อย่ากระตุกสิจ๊ะ เมเทโอดีกว่าครับ รู้สึกรอบนี้ทำไมดูดุจัง เฮ้ย ไดอารี่ใช่ไหม ทำให้เราแบบ ไม่ลืมตัวเองไง ว่าเด็กๆเคยสัญญาอะไรไว้ เคยคิดจะทำอะไร ตอนนี้หลุดเป้าหมายนั้นไปหรือยัง แล้วก็ฝึกการเขียนด้วย เผื่อโตขึ้นจะได้มีชีวประวัติเป็นของตัวเองไง ไม่ต้องนั่งมโนขึ้นมาเอง อะไรประมาณเนี้ย ก็ฝึกนิสัยการจดไปด้วย ได้แต่อย่างเงี้ยนะ อีกสักตาครับ แลกขนนกอ่ะ เรายังไงดีวะ จดใช่ปะ เนี่ยพี่ทำคลิปพี่ก็ต้องจดนะว่าจะตัดคลิปตอนนาทีที่เท่าไหร่อะไรประมาณเนี้ย ก็ฝึก ให้จำได้ โอ้โหขนนกค้างเพียบเลย แล้วก็คลิปก็ยาวด้วย <laughs> ยาวเกินว่าพอละ ตาสุดท้าย วันกบแดงว่างไหมไม่ว่างวันอาทิตย์ไปธุระ เนี่ยช่วงนี้ก็ธุระเยอะแยะแหละ ก็ทำนู่นทำนี่ มีเรื่องพูดอีกเยอะเหมือนกันนะ แต่ก็ทีละอย่างแล้วกัน เอาแบบเบาๆก่อน ทีแรกจะเล่น Battle Mode เลยรีวิวอะไรพวกเนี้ย มันใช้สมองเยอะเกิน เอาพี่ขอเล่นแบบชิลๆแล้วกันนะ สบายๆเลยครับ อีกเรื่องสุดท้าย มันจะมีคำว่าบ้านนอกใช่ไหม ใช้เป็นคำด่าก็ได้ ใช้เป็นสถานที่ก็ได้ บ่งบอกสถานที่อะไรพวกเนี้ย บ่งบอกพื้นเพที่อยู่ ใช้คำว่าต่างจังหวัดก็ได้ คือที่ย้ายไปอยู่ใหม่ก็ใช้ความว่าบ้านนอกได้ไง เฮ้ยเลยจากกรุงเทพเป็นนิดเดียวเองนะ เลยกรุงเทพไปปริมณฑลเนี่ย ก็เป็นจังหวัดข้างเคียงนี่แหละครับ แต่สุดยอดเลย คือ หาอินเทอร์เน็ตแรงๆติดยาก มีอินเทอร์เน็ตแบบติดมาพร้อมกับสายโทรศัพท์อะไรประมาณเนี้ย ช็อกอยู่ ว่าขนาดนี้เลยเหรอ โอ้โหตีไม่ชนะเว้ยสู้กันหน่อย มันเอาตัวไอ้นี่มาเยอะเกิน ต้องย้อนไปกลับติดแบบเน็ตแบบสายโทรศัพท์อะครับ ราคาเดิมแต่ความเร็วตกลง เฮ้ยกระตุกอะไรล่ะวะเนี่ย โอ้โหมันเยอะไงฆ่าไม่ตาย โอ้มันจะเอาให้ได้วะ มันยึดไปยัง เป็นของเราอยู่ ดื้อจังวะ เนี่ยพลาดนิดเดียวเสร็จกันนะ มังกรไม่ยอมตาย โอเคพอมังกรหมดก็จบกัน ฮ่าเหนื่อย เนี่ยเลยมานิดเดียวหาเน็ตแรงๆไม่ได้ละ นิดเดียวจริงๆนะทำให้คิดว่ะ ทำไมความเจริญมันกระจุกอยู่แต่ในเมืองไง เราก็เพิ่งออกจากในเมืองมาแล้วนะ ไม่คุ้น ดีหรือไม่ดีก็แล้วแต่คนชอบมันก็เงียบสงบดี พี่ก็ไม่มีปัญหาเงียบสงบชอบอยู่ แต่เน็ตไม่แรงเลยเด็ก <laughs> ก็ไม่ได้สักตัว เพราะ เอาละครับแล้วก็เจอกัน น้อยลงนิดนึง แต่ก็ไม่ได้ทิ้งไปไหนนะ ยังพยายามเล่นอยู่เนี่ยเล่นเยอะอยู่เหมือนกัน บางทีก็ท้อบ้างไงว่ามันจับไม่ได้เลย มันควรจะให้เราบ้างไงเราก็กดทุกวัน เซ็งกับมันนี่ งกนักเดี๋ยวเลิกเล่นนะเดี๋ยว นี่แหละครับอีเวนต์ 1+1 ด้วยครับก็เลยพยายามเล่น เก็บไอเทมเอาไว้ เมื่อจำเป็นจะได้ใช้ เอาละแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ